ครับทุกคนวันนี้ครับผมจะให้มาดูอะไรครับผม ซึ่ง เคยแห้งแล้งครับผม บัดนี้ได้เติมเต็มแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม มีปลาด้วยครับ น้ำเต็มอ่างแล้วครับผม นี่ครับ เอ้ยเต็มแล้วท่วมหญ้าหมดแล้วครับผม เคยจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับผม ถ่ายไว้ให้รับชมตอนนี้เต็มแล้วนะครับ น้ำเต็มเขื่อนแล้วครับ เต็มอ่างเต็มเขื่อนแล้วเนาะ เรียกว่า ครับพาเดินไปลง พอดีแวะมาครับผ่านมา เจอพอดีเลย นี่ครับโอ้ต้นสูง ต้นไม้มันมายัดอะไรนี่ ชะลอน้ำติ เบย ชะลอน้ำครับ <laughs> มี มีก้ามปูเฮ้ยมีปลาด้วย นะ มีก้ามปูด้วยครับผม โอ้ ปลาหมอเต็มเลยครับว่า เพิ่งเพิ่งมาครับเนี่ยเพิ่งมาเห็นครับ มาเจอ โอ้เต็มเปี่ยมเลยครับ โอ้โห ฝนก็จะตกแล้วครับ โอ้โหดูดิ ท้องฟ้า มืดครึ้มทีเดียวครับ ก็ตกเรื่อยๆครับผมเอาน้ำเติมเต็มไปเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมสำหรับรับชมครับ ครับโอ้ว่างๆต้องมาตกซะแล้วเนี่ย หมายแจมครับผมหมายแจม หมายแถวบ้านครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ